มาเจอคาคาชิเลย
懐かしいってばよ。
นี่เป็นสถานที่
ああ、そういや、
ใช่แล้วนี่คือสถานที่ที่
ここはお前たちの最初の。
เรานายฝึกครั้งแรก ระดับ 7เราอยู่ในกลุ่ม3คนเอาแล้วคิดถึง
スリーマンス。
あの時は
เวลานั้นซาสึเกะอยู่ที่นี่
サスケもいたっけな。
ดูเหมือ
サスケの名前はこいつにも皮肉だな。
นชื่อซาสึเกะทำให้พวกนาย ต้องมี
ま。
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Naruto Slugfest นะครับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมมือถือใหม่นะครับที่จะทำให้เรานะครับเข้ามาอยู่ในโลกของ Naruto นะครับเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับมาเริ่มเล่นนะครับจาก part ที่แล้วก็เป็นการเกริ่นหัวเรื่องไปนะครับว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะครับเราก็รับบทเป็นตัวละครสมุตินะครับที่อยู่ในหน่วย ของซูนาเดะนะครับหรือว่าโฮคังเงะนะครับที่จะคอยช่วยเหลือ Naruto นะครับเรามาทำ quest กันเลยนะ สวัสดีฉันชื่อมะละไก่โปรดได้คำแนะนำด้วยมะละไก่เริ่มต้นจากตอนนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องพิเศษฉันต้องการให้คุณอุทิศตัวตนเพื่องานในหมู่บ้านช่วยเหลือเพื่อนของโคโนฮะ ดูแลความปลอดภัยของหมู่บ้าน ใช่คำสั่งของโฮคังเงะ ถูกแล้ว Naruto เพิ่งกลับมาโคโนฮะหลังจากออกไปฝึก2 ปีอาจจะค่อนข้างไม่เหมาะสมนายควรไปการด้วยการกับเขาก่อนชั่วคราวคำหมายถึงว่าให้เราไปดูแลแนะนำ Naruto นะครับตกลงฉันเข้าใจแล้ว
修行の成果はあったんだ。
พูดไปแล้วการฝึกของคุณสำเร็จแล้วสินะคุณคิดว่าพวกเรากลับมาโดยไม่มีผลสำเร็จ ใช่ไหม
バッチリだってばよ。
ผลเป็นที่น่าทึ่ง
では早速。
เร็วหน่อยให้ฉันดูความสำเร็จของพวกคุณหน่อยให้คุณดู
ある男の相手をして
เป็นคู่ต่อสู้ของชายบางคนเพื่อเป้าหมายที่ไม่ให้ภารกิจของ
このためここ数日は任務にもつけず待機してもらっていた。
2-3 วันให้เขาเตรียมพร้อมคู่ต่อสู้ของคุณก็คือให้อุปกรณ์มาใส่อุปกรณ์ไป
とは。
แล้วไงต่อ
でかくなったな、ナルト。
อ้าวอาจารย์คาคาชิคุณสูงขึ้นแล้ว Naruto อาจารย์ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยสักนิด ฉันก็ไม่เห็นซากุระนานแล้วใช่อาจารย์คาคาชิสิ่งที่ฉันต้องการทำคือ
ナルト、
Naruto ซากุระคู่ต่อสู้
お前ら二人だ。
ของพวกคุณทั้งสองถ้าเช่นนั้นก็เริ่มเลยแม้ว่าฉันจะต้องพูดแบบนี้
すぐに始めるか。と言いたいと、ナルトも帰ってきたばっかで疲れているだろう。
แต่นารูโตะนายเพิ่งกลับมาไม่เหนื่อยเหรอให้คุณพักสักหน่อยเวลาอาจารย์คาคาชินะครับพูดคุณกับ
少し。
Naruto แล้วรู้สึกแบบแปลกๆนะครับเราเป็นผู้รับฟังการสนทนาข้ามไปข้ามมานะครับยังงงกันนะอีกสักครู่เจอกันที่สนามฝึกที่3ไปสนามฝึกที่3นะครับสวมเสื้อเหมือนเราจะต้องไปดูการ
練習場で落ち合おう。
ฝึกนะครับของ Naruto นะครับว่าฝึกฝน มาเป็นยังไงบ้างเนอะไปดูกันไปสนามฝึกที่3นะครับการแปลอาจจะงงๆสักนิดหนึ่งนะครับเฮ้นี่ Naruto ใช่ไหมคุณกลับมาแล้วเพิ่งกลับมาเมื่อวานนะครับฮิฮิพวกคุณออกเด็กกันใช่ไหมมีช่างออกเด็กของกันนี่ด้วยว่า เทมารินะครับล้อเล่นน่ะฉันจะนัดกับคนแบบนี้ได้ยังไงฉันพยายามเริ่มต้นการสอบจูนินวิ่งไประหว่างโคโนฮะและหมู่บ้านซึนะ ชิกามารุก็สองคนนี้ก็แบบไม่รู้ไม่ชี้กันเลยครับ แม้ว่าจะลำบากมากแต่ตอนนี้ฉันเป็นผู้คุมสอบ จูนินแล้วหัวหน้าต้องการให้ฉันส่งทูตซือนางาคุเระกลับไปแค่นั้นอันแน่ไม่ออกเดทกันได้ไง <laughs> ถูกแล้ว Naruto นายวางแผนอะไรกัน บรรดาเพื่อนๆ ก็มีแต่นายนั่นแหละ Naruto ที่ยังไม่ได้เป็นจูนินอ้าวเป็นจูนินกันหมดแล้วตามเนื้อเรื่องก็เป็นจูนินกันหมดแล้วนี่ว่า Naruto ปัจจุบันนี้เป็นยังโฮคังเงะก็ไม่เคยเป็นจูนินนะครับ ไม่ใช่ถ้าเช่นนั้นซากุระเป็นจูนินแล้วใช่ไหม ยังไงก็ตามเนจิ คันโคโรแห่งซึนะงาคูเระคนที่อยู่ข้างฉันเป็นนินจาแล้ว ฮะ การะ
五代目の風影にな
ตอนนั้นเขาคือคาเซคังเงะรุ่นที่5แล้วหมายถึงว่าตอนนี้เขาเป็นคาเซคังเงะรุ่นที่5แล้วประมาณนี้เทมริบอกนะครับใช่ไหมการะเป็นคาเซคังเงะแล้วสุดยอดฉันก็ต้องไม่แพ้เขา จะต้องเป็นโฮคังเงะให้ได้รอดูเถอะการะ
見てろよガラ。
นี่เป็นการพูดคุยนะครับซึ่งเราก็เหมือนเรามายืนฟังนะครับเราเป็นใครเนี่ยประเด็น เราเป็นการสนทนานะครับ
かかし先生ってば。
อุซึมากิ Naruto อาจารย์คาคาชินี่จริงๆเลยพอหนังสือเล่มใหม่ของเซียรามดออกก็รีบเลยนะอ่านหนังสือน่าเบื่อแบบนั้นได้ไงสำคัญกว่าการฝึกของเราได้ยังไง
まあそのおかげで
อาจารย์คาคาชินี่ไป
こっちはカカシ先生相手の戦略の打ち合わせできるんだけど。
หาหนังสือ ของจิรายะซะแหละ ก็เพราะสิ่งนี้พวกเราจึงต้องเตรียมสู้กับอาจารย์คาคาชิได้จริงด้วยพวกเราต้องใช้โอกาสนี้ไปซื้อของที่ร้านค้าฉันมีสิ่งที่ต้องทำก่อนพวกนายไปก่อนอีกสักพักไปเจอกันที่สนามฝึกที่3ตกลงแล้วเจอกันทำไมเรากลายเป็นหนึ่งในทีม7ไปแล้ววะเนี่ย วิ่งตาม Naruto ไปอีกแล้ว โยนี่ Naruto ใช่ไหมนายกลับมาแล้ว วันนี้พวกคุณจะซื้ออะไรอะ ร้านของชำนะครับ เฮ้ลุงไม่ได้เจอกันนานทำยารักษาแผลให้หน่อย ฉันต้องการยารักษาแผล ตกลงเป็นแบบนี้นี่เอง เยี่ยมเลยคุณลุงลุงแค่ซื้อยาเอาทำไมได้ตังหูวะซื้อยาได้ตังหู งงดิ ไปคุยกัน Naruto นะเอาละเตรียมตัวพร้อมแล้วสงสัยว่าซากุระทำอะไรอยู่
それなら私が見てきます。
ฉันจะไปดูทางฝั่งซากุระคุณไปพักก่อนแล้วเจอกันที่สนามฝึกที่3
頼むってばよ。
ตัวเล็กแล้วเจอกัน ไปดูกัน เราไปดูซากุระนะครับ ส่วนให้ Naruto ไปพักก็มีคนออนไลน์วิ่งเต็มเมืองเลยนะครับโมเดลก็จะเหมือนกันนะฮะ วิ่งไปเลย เจอซากุระแล้วสวัสดีครับซากุระ
もう大丈夫。
ฉันพร้อมแล้วมีเวลาอีกนิดหนึ่งก่อนไปเจอกันนายจะฝึกวิชานินจากับฉัน
時間があるわ。この練習に付き合ってくれない？高橋先生にも万全の状態で臨まなきゃ。
ก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมฝ่ายตรงข้ามคืออาจารย์คาคาชิเราต้องเตรียมตัวให้ดี
ええ、行きましょう。
ตกลง โอ้ได้แหวน จากซากุระ ไปฝึกกับ ซากุระกัน ซากุระเขาชวนเราฝึกนะครับ เอาซากุระเชิญเราฝึกแต่ว่าชวนเรามาตีหมาเหรอ เรามี skill ฟันนะครับ โอ้ย skill ฟันก็อลังการ ฟันฟันฟัน เฮ้ยเรากระดกขึ้นข้างบนได้ด้วย ฟัน ฟัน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  เรามาฟันหมานะครับนี่แหละ MORPG ที่แท้ true ฟันหมา นี่แน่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  เขาให้เราไปไหนวะ เขาให้เราไปสนามฝึกเราก็มัวจะมาตีหมามีนินจาสายลับด้วย CP ที่แนะนำ 3,000 เรา CP เท่าไหร่วะเราก็ไปส่ง ชากาซีนะครับ อ้าวเดี๋ยวบอกจะไปฝึกไง มาเจอคาคาชิเลย
なんか懐かしいってばよ、ここ。
นี่เป็นสถานที่
ああ、そういや、
ใช่แล้วนี่คือสถานที่ที่
ここはお前たちの最初の。
เรานายฝึกครั้งแรก ระดับ 7เราอยู่ในกลุ่ม3คนเอาแล้วคิดถึง
スリーマンセ。
あの時は
เวลานั้นซาสึเกะอยู่ที่นี่
サスケもいたっけな。
ดูเหมือน
サスケの名前はこいつの
ชื่อนายซาสึเกะทำให้พวกนาย
記憶だな。
ต้องมี
ま、
งั้น
どれだけ成長したのか見てやる。
ฉันขอดูว่าโหคัตซีขึ้นเร็วมากเป็นกฎเหมือนเดิม
ルールは初めてお前たちと会った時と同じ。
ผมมาอ่านทันนะครับแต่พูดไม่ทัน
どんな手を使ってもいいから、
ใช้วิธีใดก็ได้เพื่อชิงกระดิ่งในมือของฉันให้ได้
俺から鈴を取ればいい。期限は明日の日の出までだ。
กำหนดเส้นตายวันพรุ่งนี้
さて、
ถ้างั้นเริ่มเลย
始めますか。
ก็เหมือนเดิมนะครับเอ้ยทำไมคาคาชิมี3คนเดี๋ยวโอ้เขาใช้คาถาแยกร่างตกใจทำไมคาคาชิเอาแล้วปั๊บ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  คาคาชิ โอ้โหหลบไปแล้วก่อน อย่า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  คาคาชิมาอีกแล้ว กระโดดกระโดดกระโดด อย่า อย่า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  ฆ่าคาคาชิ5คนอย่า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 โอ้โหนี่ข้างล่างปลอมนะเนี่ย คาคาชิมาอีกแล้ว กระโดดกระโดดฟันปั๊บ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  อย่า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  อย่า นั่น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  อย่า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 โอ้โหคาคาชิเงาแยกร่างเยอะจัง เย้ นี่ตัวจริงครับตัวจริง เอาแล้วครับเจอคาคาชิตัวจริงฮะโอ้โห ทำไมใช้ท่านี้เลยเหรอโอ้ตกใจครับเป็นแค่แนะนำ คาคาชิเจอท่านี้เข้าไปหน่อยโอ้โหโคตรถึก คาคาชิ คาคาชิโอ้ยปักสายฟ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหตัดสายฟ้า โอ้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  อาจารย์คาคาชิแล้ว Naruto กับซากุระไปไหนเดี๋ยว เอามาก่อน อย่าดาบท่าฟันจบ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 โคตรเท่เลยแบบ อย่าไม่ได้ลงพื้นหรอกอย่าคาคาชิไม่ได้ลงพื้นหรอกอย่าเย่ มันมีกล่องอะไรหล่นด้วยนะครับโอ้ของหล่นเต็มพื้นเลยเราต้องเก็บเองปะเนี่ย โอเคผมเก็บให้นะครับ มีของเข้าตัว ได้ตังค์เพียบเลยนะครับเฮ้ยชิ้นส่วนล็อกลี เยี่ยมไปเลย ไป ผลของการฝึกฝน ฟังการเตรียม เราต้องเหมือนเราจะต้องวิ่งกลับไปหาซือนาเดะนะครับ นี่ครับ มาแล้วแบบเหมือนแบบฝึกซ้อมเสร็จแล้วนะครับ ให้ฉันดูการเติบโตของพวกเธอสองคน คาคาชิคุณมีอะไรจะพูดไหม
まあ、
พวกเขาก็ชิงกระดิ่ง
見事に鈴も取られたわけですし。
อย่างสวยงาม
何の話だってばよ。
ที่พวกคุณพูดคืออะไร
今後のあなたたち
เรากำลังพูดถึงปัญหาเมื่อ
処遇に関することですよ。
คุณขาดทีม
渦巻きナルト、
Naruto
さくら。
ซากุระ พวกเธอสองคน และธงคาคาชิ พวกเธอทั้งสามคนคือทีมคาคาชิ อ่านคำแปลแล้วงงเขาหมายถึงว่าเรานะครับ แล้วก็ Naruto ซากุระเป็นทีม7ทีมของคาคาชิประมาณนั้น ทีมคาคาชิ
あのさ、
ฉันพูดว่า
それってどういうこと
นี่เกิดอะไรขึ้น
これからお前たち二人は、
เธอสองคนจะเข้าร่วมมือกับฉันเพื่อทำงานในอนาคตแค่นั้นแหละ
この俺と一緒に任務をこなしていくチームに。昔と違い、
ไม่เกี่ยวกับลูกศิษย์และอาจารย์
今はもう先生でも生徒でもない。
ร่วมกันทำงานในฐานะนินจาโคโนฮะตกลงไหม
対等な木の葉の忍びとして付き合ってくれ。
อ๋อรู้แล้ว
ってるってばよ。
ถ้าเช่นนั้น Naruto ซากุระและมะละไก่พวกคุณกลับไปพักผ่อนก่อนเถอะยังไม่มีคำสั่งภารกิจรอที่บ้านก่อน
おう。
ฉันเข้าใจแล้วมาเนื้อเรื่องก็ประมาณนั้นนะครับโอ้โหกระดกกันไปหมดเลย ป่ะ Naruto หิวฟังเรื่องที่ Naruto บอก เราวาร์ปกลับหมู่บ้านก่อน
あ、そうだよ。
โอ้ใช่เลยตั้งแต่กลับมายังไม่ได้ไปร้าน อิจิราคุราเมงเลยเป็นร้านของตะลุงที่ขายราเมงนะครับ
私もお腹が
คิดถึงเลยยิ่งรู้สึกหิวอยู่นี่เราพูดเลยครับเราพูดเอาละรีบไปที่ร้านอิจิราคุราเมงกัน ไปเลยไปกินราเมงกันนะครับ quest ชื่อ Naruto หิว <laughs> quest ชื่อ Naruto หิวมาร้านราเมงนะครับ
全然変わってないってばよ。
อิจิราคุคิดถึงจังเลย รสชาติที่ดูดคนจริงๆดึงดูดคนจริงๆสวัสดียินดีต้อนรับ
じゃあっす。
Naruto นี่นายกลับแล้วเหรอลุงนานแล้วที่ไม่ได้เจอ ดูมีชีวิตชีวามาก แน่นอนขณะที่ออกจากหมู่บ้านฉันคิดถึงเธอรู้จะเธอพูดขนาดนั้นฉันก็มีความสุขเอาละถ้าวันนี้โอ้โหอ่านไม่ทันจริงๆฮะ นินจาที่ผ่านทางมากลิ่นหอมมากข้างหลังนะครับล็อกลีเดินผ่านมาแล้วบอกกลิ่นหอมมากนะครับ ได้ชิ้นส่วนของล็อกลีเฉยแค่เจอล็อกลีก็ได้ชิ้นส่วนของล็อกลีเฉยเลย นี่ เรามาดูกันนะครับว่าสิ่งต่างๆมีอะไรบ้างชิ้นส่วนของล็อกลีสามารถทำอะไรได้นะครับ น่าจะเอาไว้รวมได้นะ กระเป๋านะครับมีคุณสมบัตินะครับกระบอก status ต่างๆนะ อันนี้ฉายานะครับก็สามารถได้จากการทำ quest ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับยังไม่ค่อยรู้นะเกมมันยังใหม่อยู่ ความสำเร็จอันนี้รับได้ก็น่าจะเป็นเก็บ achievement แล้วก็รับของไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็คู่หูนะครับคู่หูนะครับอันนี้ถ้าเกิดแบบ เรามีคู่หูเราจะสามารถแบบเรียกออกมาต่อสู้ได้นะครับก็เราสามารถจะแปลงร่างเป็น พวกคนพวกนี้ได้ดูสิมีเต็มไปหมดเลยนะครับมีอิทาจินะครับ Naruto แบบ SS นะครับจิรายะซึนาเดะ เพียบเลยนะครับดับ SS เนี่ยจะเป็นตัวแกร่งๆหน่อยนะครับ อย่างเช่นซึนาเดะจิรายะโอโรจิมารุซาสึเกะนะครับ มีโฮเฮรุ่น4ด้วยนะครับพ่อ Naruto นะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย กินราเมงเหรอ อันแน่ จะมีกินราเมงนะครับอันนี้คือสุ่มตัวละครเหรอหรือว่าอะไร สุ่มตัวละครเหรอ ฮันแน่ ยืนยันการเรียก นี่คือการสุ่มตัวละครใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอัญเชิญล็อกลีระดับ A เจ๋งจังเลย ยืนยันอันนี้เป็นการอัญเชิญปะเรามีอยู่เยอะเหมือนกันครับเดี๋ยวค่อยมาเปิดทำคลิปเปิดทีเดียวนะครับเดี๋ยวให้มีเยอะๆก่อนนะ เราได้คู่หูล็อกลีมาแล้วปะเกมนี้นะครับขอดูหน่อย อันนี้วิชานินจาที่เราสามารถอัพได้นะครับอัปเกรด อันนี้มีโอ้โหมีหลายสายด้วยนะดูดิ โอ้เดี๋ยวมีสายฟ้าฟ้าสายเมฆอัคนีสายบอลสายฟ้านะครับ ก็เป็นกระถางนินจานะครับไม่ได้มีแค่นี้แล้วโอ้โหมีเยอะมากอ่ะก็เป็น skill ในการอัพนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าท่านผู้ชมอยากจะดูเนื้อเรื่องหรือเปล่านะครับเพราะว่าเนื้อเรื่อง ก็ดูจะค่อนข้างสนุกนะแต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึงนะครับท่านผู้ชมอาจจะเล่นแบบเลยผมไปไกลแล้วอะไรแบบนี้นะแต่ผมก็จะพยายามเล่นเนื้อเรื่องไปช้าๆนะครับผมเล่นไม่ได้เอาเทพครับเล่นเอาสนุกนะครับเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้นะสำหรับท่านผู้ชมไหนที่มาเล่นตามเนี่ยสามารถเล่นแซงผมไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมตามไปที่หลังเนาะวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปแล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้ชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊งเพื่อรับการเตือนช่องเราด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย